นี่ครับ อู้ น่าศึกษานะครับผม จริงๆเลย เพราะว่าทางนี้มัน สวยครับ เพราะว่า ทางแต่ก่อนที่ผมลงมันอยู่ตรงวัดนะครับ มันก็เลย ลงลำบากกับตรงนี้ครับ ตรงนี้ เป็นเส้นทางที่น่าลงมากครับ เมื่อกี้ด่านอะไร
อะไร
ต้นไม้อาลาง อ้าว อาลางทำไมมันตายอ่ะ
เกาะอยู่กับน้ำตกห้างอะไร
ไม่ถึงกิโลมั้ง2 กิโลเอง นี่ใช่ไหม ไอ้ตรงมอมอไป มอไปพื้นปูนจะหนึ่งเนาะ มัน เอ๊ะ ไอ้ทางนั้นมา แต่ทางนี้มันโล่งกว่าไง เห็นไหมต้นไม้หัก อันนี้คือธรรมชาติแท้เลยครับ
ใช่
น่าจะถึงน้ำแล้วมั้งผมว่าเนี่ย
เออมือตัวฟังเพลงแล้ว
เดี๋ยวไอ้เงียบเลยไง น้ำเงียบไปเลยอ่ะ แต่เห็นเขาไอ้คนนั้นเขาบอกว่า น่าต้องถ้าเราไม่นั่นจริงๆเราต้อง พาเจ้าหน้าที่มาด้วย แต่เราก็ไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> ฮะ ไปมั้ย
จริง
โอ้นี่ไงเห็ดอันนั้นไงเห็นไหมเนี่ย อะไรเนี่ย เห็นไหม เห็ด อันนี้เข้ามาต้องรักษากฎของป่าด้วยนะครับผมว่าต้นไม้หรือ ดอกไม้ป่านี่ห้ามเก็บออกไปนะครับ ทุกอย่างจะคงอนุรักษ์ไว้ให้เหมือนเดิม ผมนุ่งกางเกงอะไรมาเนี่ย <laughs> ขากล้วยนะครับ <laughs> สแตล ลื่น สุดแล้วเหรอ แต่คนนั้นเขาเดินมาคนเดียวเขาไม่มีเพื่อน เขาก็มาถ่าย แต่วันนี้ก็พา มาดูก่อนนะครับว่าจุดจะเป็นยังไงเดี๋ยว อาจจะ ต้องใช้เวลาเนาะ เดินไกลเหมือนกันนะเนี่ย แต่มันได้มองธรรมชาติที่สวยมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ครับ เพราะว่าทางเดินนี่จะสวยนะครับ โอ้เนี่ยต้น ว้าว
ฝนตกแล้ว
จะถึงน้ำตกแล้วเนี่ย โอ้ต้นไม้เจอ พายุเจออะไรมากนะครับตอนนี้
อ๋อเออในป้ายที่เจอน้ำตกกลัว
ฮะ
มันป้ายอ่ะ
มีใช่ไหม
ไอ้สุดลานตรงเนี้ยสุดน้ำตกตรงนี้
มันจะมีลานหินอยู่ใช่ไหมสามแยกน้ำแม่น้ำนะ
ไอ้น้ำตกที่นี่ครับ
มันเป็นต้นไม้ที่ ตายแล้วก็ล้มนะครับเพราะว่าโดนพายุ เว้ยจะมีน้ำไหลมาจากไหนอะ
ขึ้น
เพราะฝนทั้งคืนอ๋อนี่มีป้ายอยู่ ต้นนี้ป้ายอะไร ด่านอะไรเขา นี่เหรอป้ายมอไหนตอนไหน
รู้จักกันสิ
ฮะ คือป้ายอะไรอ่ะ
เรียนสิ
นี่ครับมีป้ายอยู่ว่าต้นอะไรอ๋อแต่หักลงแล้วครับ นักคิน
ที่สามทานมาสิ
ฮะ สามนี่
กระโดดมาเอง โอเค
หัน กระโดดมาเฮ้ยกระโดดต่อไม้บ่
ดูเท้า
ฮะ โอ้เถาวัลย์ไม่ใช่บ่
โอ้เต่าบึ้นเลยนะ
ทำไมจะขึ้นไม่ได้โต
ไปปักไปเกาะตัว
อุ้ย
หอยิงนะเอง
เลยขึ้นมายังไงรองเท้าก็ไม่ดีด้วยนะ แต่ก็ยังดี
เขียนลองสนุกเนี่ย
ฮะ
เขียนลองตกแล้ว
ใกล้ๆน้ำตกแล้วใช่ไหม วันได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ แววแววมานะครับ โอ้ต้นไม้ล้มเยอะนะครับ นี่มันต้น อะไรเนี่ย อ๋อทางนี้จะมีคนเดินเยอะเลย เหนื่อยนะครับ
กระโดน ทางว่าต้นกระโดน
กระโดน อ๋อต้นกระโดน โอ้ได้ยินเสียงน้ำแล้ว ใกล้จะถึงแล้วล่ะ ใกล้จะถึงแล้วครับ
ลบเกาะพวกละลงจริง
ก็เลย
เพื่อจะรับเมืองดูหนังตก
โอเคพอแมนโอ้อันนั้นไปทางเรา
เสีย
โอ้ เห็ดอะไรครับเนี่ยโอ้โห ดูครับในสุดเราเดินมาเจอเห็ดครับ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ยน้ำบาดขา ปักขาเนี่ย โอ้โอ้ลื่นลื่นลื่น ทางนี้จะลื่นนะครับผมถ้า รองเท้าไม่มีดอกยางเนี่ยก็ลำบากนิดนึง เพราะว่าตะไคร่น้ำมันเยอะมากช่วงหน้าฝนเนาะ อันนี้อยู่ทับทิมสยาม07นะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจอยาก เดินศึกษาธรรมชาตินะครับ ก็มาเป็นหมู่คณะได้ครับ อะไรเนี่ยไม้ เพราะว่าทางนี้มันโล่งกว่าทางอื่นนะครับผม ถ้าไปทางอื่นนี่จะ ไม่โล่งเลย เดี๋ยว เนาะ กี่นาทีแล้วเนี่ย จะถึง8 นาทีแล้วเนาะ จะถ่ายทุกแล้วก็จะเปลี่ยนนะครับผม ก็ติดตามเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับผมจะถ่ายให้ดู เป็นตอนเป็นตอนนะครับ ก็เจ้าหน้าเนี่ยผ่านแสงเจ้าช่ำนี่
ฐานที่สี่
ฐานที่4แล้วเหรอ มันมีกี่ฐาน5อันนี้ถึงฐานสมุนไพรแล้วครับผมฐานที่4อ๋ออันนี้ ต้นหมอ
อะไรเชือก
ปลาไหลเผือกไหนต้นแบบไหนปลาไหลเผือก
นี่เอ้ย
เอ๊ะไม่ใช่อันนี้
นี่บ่
ไม่ใช่ อันนี้ต้น
พาป่า
ปลาไหลเผือกนี่ ต้นดีปรีต้นตะมูบ ต้นคาปลาต้น โอ้ไหนนะ เดี๋ยว
นี่เหรอเอ้ยไม่
ไหน
อะไรเชือกจะนี่
ปลาไหลเผือกต้นยังไงวะไม่ใช่
อ๋อ สนอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนวะ
ไอ้มันจะแบบ
ผมไม่รู้จัก
อ๋อ ตอนนี้อะไรอยู่จะเต้
โอเคครับผมถึงฐานที่4แล้วครับ